ในการจัดการกับเครื่องถ่ายเอกสาร นอกจากเราจะจัดการบนเครื่องถ่ายเอกสารแล้ว เราก็ยังสามารถจะจัดการเครื่องถ่ายเอกสารผ่าน เบราว์เซอร์บนคอมพิวเตอร์ของเราก็ได้ โดยการใช้หมายเลข IP ของเครื่องถ่ายเอกสารเนี่ยมาป้อนในเบราว์เซอร์ เราก็สามารถจะเข้าไปจัดการกับเครื่องถ่ายเอกสารได้แล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปจัดการกับเครื่องถ่ายเอกสาร เราก็จะต้องทราบ IP ของเครื่องถ่ายเอกสารก่อน ในกรณีที่ เรามีการตั้ง เครื่องถ่ายเอกสารเป็นพรินเตอร์ ให้กับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เราก็สามารถจะดูได้นะครับว่าเครื่องถ่ายเอกสารนั้น มีหมายเลข IP อะไร เราก็นำหมายเลข IP นั้นเนี่ยมาป้อนในเบราว์เซอร์นะครับ ในการจะดูว่าเครื่องถ่ายเอกสาร มี IP เป็นอะไรนะครับ เราก็คลิกไปที่เมนู Start ไปที่ Setting ไปที่ Device ไปที่ Printers and Scanners แล้วก็ไปคลิกที่เครื่องถ่ายเอกสารของเรานะครับ จากนั้นก็คลิกไปที่ Manage แล้วก็คลิกไปที่ Printer Properties คลิกไปที่ Tab Ports แล้วก็มาที่บรรทัดที่เป็นสีน้ำเงินนี้นะครับ ให้เราขยายออกมาหน่อยนึงนะครับ จากนั้นเราก็จะเห็นหมายเลข IP ของเครื่องถ่ายเอกสารแล้วนะครับ ในที่นี้ก็จะเป็น 192.168.1.99 นะครับ เราก็จำเอาไว้ จากนั้นเราก็ปิดตรงนี้ไป แล้วก็เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา จากนั้นก็ป้อนหมายเลข IP ของเครื่องถ่ายเอกสารลงไป เมื่อป้อนเสร็จแล้วก็กด Enter ก็จะเปิดมาที่เครื่องถ่ายเอกสารผ่านเบราว์เซอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลข IP ถัดมาก็จะเป็นถาดนะครับว่าถาด 1 ถาด 2 ถาด 3 ถาด 4 เนี่ย มีขนาดเป็นเท่าไหร่ แล้วก็มี จำนวน กระดาษเท่าไหร่นะครับ ถัดมาก็จะเป็น สีต่างๆนะครับว่าสี แต่ละสีเนี่ยเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นจำนวน ของการถ่ายเอกสารนะครับ ถัดมาก็เป็นแอปนะครับว่ามีแอปอะไรบ้าง ซึ่งเราสามารถจะไปจัดการกับแอปต่างๆได้จากรายการเหล่านี้นะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้เข้าสู่ระบบหรือว่าไม่ได้ล็อกอินนั่นเอง ก็จะมีแอปเพียงนิดเดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการจัดการกับ สมุดที่อยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานต่างๆที่ได้ทำไว้นะครับว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับ มีการสแกน มีการพิมพ์อะไรไว้บ้างนะครับ ถ้า ต้องการ จะเข้าไป ทำงานลึกๆนะครับ เราก็จะต้องเข้าสู่ระบบโดยการล็อกอิน ในการล็อกอินก็คลิกไปที่ล็อกอินนะครับ จากนั้น User ID คืออะไรก็คือ 1 5 ตัว อันนี้ก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ว่าคู่มือกำหนดเป็นอะไรนะครับ ก็อาจจะมีแตกต่างกันไปนะครับ จากนั้นก็ป้อนรหัสผ่าน สำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็น x-admin เมื่อป้อนชื่อผู้ใช้รหัสผ่านเรียบร้อยนะครับ ก็คลิกล็อกอิน เพื่อเข้าสู่ระบบ เมื่อเราคลิกไปที่แอป นะครับ ก็จะเห็นแอปต่างๆเนี่ย เยอะขึ้นนะครับ ซึ่งเราก็สามารถมาจัดการกับส่วนนี้ได้นะครับ อย่างเช่น Send from folder นะครับ ต้องการจะดึงข้อมูล จากเครื่องถ่ายเอกสารที่เราสแกนเก็บเอาไว้นะครับ จากการ scan to folder นะครับ เราก็มาคลิกที่ view ตรงนี้ ครับเราก็คลิกไปที่โฟลเดอร์ นะครับ เราก็จะเห็นกับเอกสาร ครับที่เราเก็บเอาไว้ หรือทางด้านซ้ายนะครับ นอกจากแอปแล้วเนี่ยก็ยังมีเมนูอื่นๆ ที่เราสามารถจะจัดการได้นะครับ อย่างเช่น Network เกี่ยวกับเครือข่าย ครับ ตรงนี้นะครับเราต้องการจะเปิดอะไรบ้างนะครับ เราก็มาติ๊กถูกเอาไว้นะครับ Mobile Printing ตรงนี้เราก็สามารถจะใช้แอปของ AirPrint กับ Mofria นะครับ ที่เราสามารถจะจัดการกับเครื่องถ่ายเอกสาร ผ่านสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับ หรือเมื่อเราต้องการจะตั้งค่าเกี่ยวกับระบบ LAN หรือว่า Ethernet นะครับ เราก็คลิกไปที่ Ethernet ครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถจะตั้งค่าเกี่ยวกับ IP ก็ได้นะครับ IP เวอร์ชัน4นะครับ ตรงนี้ก็จะแจ้งว่าเป็น IP แบบไหนนะครับ IP อะไร Subnet Gateway พวกนี้เราก็สามารถจะมาตั้งค่าในส่วนของ Edit ตรงนี้นะครับ เราก็ตั้งค่าได้นะครับแบบนี้ Permission นะครับก็เกี่ยวกับการอนุญาตทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบ เช่นตั้งค่า power saver นะครับ ก็มีการตั้งค่าต่างๆ ครับ นี่ก็จะเป็นการ จัดการกับเครื่องถ่ายเอกสารผ่านเบราว์เซอร์บนคอมพิวเตอร์นะครับ